สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรมเติมตังใน Special Force นะครับ โอเค โหลด Good Game อุ้ยพิมพ์ครับ นี่ครับ Good Game เข้าไปเลยครับ นี่ครับ โหลดอันนี้มานะครับ Good Game เราเข้าไปที่ Special เอ้ย ไม่ใช่ดิ Good Game ก่อน เข้าไป Good Game แล้วก็หมวดหมู่ แล้วหมวดหมู่นะฮะ แล้วเกมยิง เกมยิง นี่ครับ Special Force ครับ ติดตั้งไปแล้วนะ ถ้าถ้าติดตั้งได้ครับ Special Force นี่ครับ มันจะขึ้นว่า จี จี แล้วเราเข้าไปไอ้ตรง Cash Shop นะครับ มันจะขึ้นว่าบัตร True Money นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อน